นี่ขาดน้ำใส่กิ๊ก งาลูกมันเนี่ย
ภาพของต้นไม้เป็นยังไง ให้ดูที่ใบนะคะ จะเห็นนะคะว่า จำกัดค่ะ กิจวัตรประจำวันของยายนะคะ จะเดินเข้ามาในสวนมาดูต้นไม้ที่ยายปลูกไว้
ถ้าไม่รักนะโค่นไปหมดแล้วเนี่ย แต่ละปีมันไม่เหมือนกันหรอกลูก ดินฟ้าอากาศนี่สำคัญที่สุดเรื่องปลูกมะปรางเนี่ย ปลูกหรือเปล่าวะ น้ำท่วมประเทศแล้ว
ไปแล้วคนเก่ง มีสปริงเกอร์ ก็คือสปริงเกอร์ก็คือ
สปริงเกอร์
นี่ยายมาให้น้ำนะ
ฝนมันเพิ่งตก
ฝนมันเพิ่งตก แต่ก็แห้งแล้วมันก็หาง เป็นขี้นาด้วยอ่ะ ไงลูกน้ำก็น้อยหน่อย แต่ดินมันคุ มาเก็บน้ำไม่อยู่ เก็บน้ำไม่อยู่ ต้นนี้ขาดน้ำทั้งปี เมื่อวานให้ไว้แล้วเนี่ย ลูกใหญ่กิ๊ก เนี่ยไงลูกมันเนี่ย เมื่อวานก็ลูกยังไม่โตเท่าไหร่
เป็นชาวสวนก็มีความสุขอย่างนี้แหละค่ะ ได้เข้ามาเดินดูถึงความเจริญเติบโตงอกงามของสิ่งที่ตัวเองได้ปลูกไว้นะคะ ก็มีความสดชื่น และก็ชื่นใจอย่างมากเลยค่ะ
ใบมันจะหนาอย่างนี้ไงก้านใบข้างในเราจะเห็นเป็นเส้นชัดเจน
อันนี้ยายชวนมาดูใบนะคะ ว่าใบสุขภาพของต้นไม้เป็นยังไง ให้ดูที่ใบนะคะ จะเห็นนะคะว่าใบหนา เส้นกลางใบหรือว่ากระดูกใบเนี่ยชัดเจนมาก เพราะว่ากินที่รากส่วนหนึ่งนะคะ แล้วไปสะสมที่ใบ คือกินทางปากใบ ปากใบจะดูด้านหลังนะคะ
ยายไม่มีสูตรหรอก ให้น้ำอ่ะ ปีนี้ฝนมันเยอะอยู่แล้ว ให้น้ำอย่ามากเกิน ปีก่อนๆเนี่ยนะยายให้น้ำจนยาย
จนยายจะตาย
ค่าน้ำค่าไฟ เนี่ยเพลี้ยไฟ
เพลี้ยไฟเป็นแมลงปากดูดชนิดหนึ่งนะคะ ที่จะพบได้ง่ายในภาคพื้นทางการเกษตรนะคะ ในสวนเราก็เจอเหมือนกัน แต่ปีนี้เจอในปริมาณที่น้อยค่ะ นี่เป็นร่องรอยของหนอนนะคะ ที่กัดเจาะผลนะ
แทะไปแล้วค่ะ ร่องรอยจากแมลงนะคะ ประเภทปากดูดนะคะ เจาะขั้วผลไปละ อันนี้ก็ยางย้อยเลย มันคงอพยพมาจากป่านี้ค่ะ ป่านี้แหละ เราก็คือเราไม่สามารถไปทำบนที่คนอื่นได้ แต่เราก็สามารถที่จะป้องกัน ดูแลยังไง
ใช้ชีวภัณฑ์
ที่สวนจะใช้ ผลิตภัณฑ์เขาเรียกชีวภาพนะคะ เนี่ยค่ะ เราไม่ได้ค่าโฆษณานะ แต่เราใช้จริง ตัวนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์เขาเรียกว่าทำมาจากเชื้อราบิวาเรียมนะคะ จะมีคุณสมบัติในการที่จะป้องกันและกำจัด แมลงประเภทเพลี้ย หรือว่าแมลงปากดูดทั่วๆในการพ่นนะคะ เพลี้ยไฟ ไรแดง เพลี้ยขาวนะคะ เป็นต้นนะคะ ตัวนี้เราใช้ป้องกัน จำกัดค่ะ ตัวที่2นะคะ ที่เราใช้ กำจัดนะ ป้องกันกำจัดก็เป็นเชื้อราประเภทเมตาเรียมนะคะ ขอโทษค่ะ พูดผิดเป็นเมตาไรเซียมนะคะ ก็จะเป็นพวกหนอนต่างๆ หนอนใยผักด้วงอะไรต่างๆนะคะ พวกกัดกินนะคะ อันนี้เราใช้ตัวนี้ในการป้องกัน กำจัดนะคะ
จะพ่นในช่วงที่มีการระบาด
ส่วนยายไม่เกลียนหรอกนะ นะ ปล่อยเป็นธรรมชาติ
When there's no more hope is left in me, I can see what comes my way, and I'm always lost. There's nowhere else to go. All I do is fall. Feels like I can make it more than I could bear. Giving up is all that I